สวัสดีค่ะเฮาสิมาทอดส้มหมูที่เฮาเฮ็ดไว้เนาะ กินข้าวก่อน ยากหลายนี่ ยากคักยากพอคนคนคน ตอนโคโลเคเลนี่แหละ บ่ได้นึ่งข้าวเหนียวซะละมื้อนี้ ข้าวเหนียวบ่ได้นึ่งกินกับข้าวเจ้านี่ล่ะ หมูเปรี้ยวที่เฮ็ดไว้มื้อมื้อวานก่อนหรือมื้อวานวะลืมละ จำบ่ได้ละ ตอนโคโลเคเลจั่งซี้ล่ะ เอิ้นส้มหมูตอนเนาะ แม่นส้มหมูอันอันนี้นะ ไฟแรงบ่ไฟอ่อนอ่อน อ่อนไว้ ตัวสิแล้วจักโมงจักยามโอ้ยไปตลาดมื้อเช้านี่ ยากหลายพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาข้าวเหนียวนึ่ง กินกับข้าวเหนียวนี่แซ่บขนาดเดะนี่ หรือว่าทอดหมูแล้วก็สิไปมาข้าวบ่โอ้ยก็สิบ่หิวแรงบ่ กินกับข้าวเจ้าเรานี่ล่ะเนาะ ให้มันผ่านๆไปแต่ละมื้อวะ มื้อนี้กินหมูส้ม สองมื้อ มื้อหนึ่งกับคืนหนึ่ง
เฮ้ยไอ้ตัวเล็ก
รู้ว่าสิเปรี้ยวบ่
ไงลูกวันนี้นอนไม่ลุกกันเลยเหรอ
<laughs> ร้อนนะติ จำเสียงรถได้วิ่ง พากันตื่น กระดุงกระเด้งออก
หรือก็มีโซดาแช่ไว้อยู่
ไม่มีค่ะ เออ ลืมเอาน้ำแช่ มีแต่เอ็มร้อยนั่นแหละ
กินกินแต่น้ำหวานไม่ไหวครับ
เอ็มร้อยดิ
ไม่เอา
น้ำกับน้ำโออิชิ ไฟอ่อนๆสิไหมซะละ โอ้ยหิวข้าวเด้พี่น้อง อ่อนๆไฟจักหน่อยนะคือสิแห้งไปแล้วนะ สิไหม้ก่อนสุกซะล่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามประวันในเด้อสุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย